สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้อยากจะกล่าวในพระคัมภีร์กิจการบทที่ เจ็ด ข้อ สิบเจ็ด ถึง สามสิบเก้า นะครับเป็นพระคัมภีร์ตอนที่ยาวมากแต่ผมจะอ่านเพียงบางข้อเท่านั้นเองนะครับพระคัมภีร์ในตอนนี้ได้พูดถึงเรื่องของโมเสสผู้ที่พี่น้องปฏิเสธพระคัมภีร์ในตอนนี้ก็เป็นคำแก้คดีของของสเตเฟนเช่นเดียวกันบทที่ เจ็ด ข้อที่ เก้า ถึง สิบหก ก็เป็นเรื่องที่โยเซฟเป็นคนที่พี่น้องนั้นปฏิเสธแบบนี้ก็มาถึงโมเสสที่พี่น้องปฏิเสธด้วยเช่นเดียวกันพระคัมภีร์บันทึกบอกว่าโมเสสคนนี้ที่ท่านเคยถูกพวกเขาปฏิเสธโดยกล่าวว่าใครตั้งเจ้าให้เป็นผู้ครอบครองและพิพากษาเราโดยมือของทูตสวรรค์ผู้ซึ่งปรากฏแก่ท่านที่พุ่มไม้พระเจ้าทรงใช้โมเสสคนนี้แหละเป็นผู้ครอบครองและช่วยกู้คนนี้แหละเป็นผู้ที่นำพวกเขาออกมาและทำการอัศจรรย์และหมายสำคัญต่างๆในแผ่นดินอียิปต์ที่ทะเลแดงและในถิ่นทุรกันดาร สี่สิบ ปีโมเสสคนนี้แหละที่กล่าวกับชนชาติอิสราเอลว่าพระเจ้าทรงประทานผู้เผยชนะคนหนึ่งเกิดมาเพื่อท่านทั้งหลายจากพี่น้องของพวกท่านเหมือนอย่างข้าพเจ้าโมเสสคนนี้แหละที่อยู่ในชุมนุมชนในถิ่นทุรกันดารอยู่กับทูตสวรรค์พูดกับท่านที่ภูเขาซีนายและอยู่กับบรรพบุรุษของเราท่านได้รับพระดำรัสอันทรงชีวิตเพื่อส่งต่อมาให้เราผลบรรพบุรุษของเราไม่ยอมฟังโมเสสแต่ผลักไสท่านออกไปและหันเหจิตใจกลับไปยังแผ่นดินอียิปต์ตอนนี้ได้พูดถึงเมื่อโมเสสนั้นเป็นที่พี่น้องปฏิเสธโมเสสถูกปฏิเสธจากพี่น้องถึงสองครั้งแบบใหญ่ๆสองครั้งด้วยกันอันที่หนึ่งครับปฏิเสธความตั้งใจดีของท่านตอนที่ท่านเป็นเจ้าชายของอียิปต์นะถ้าเราอ่านในข้อ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า เวลานั้นอิสราเอลมีความทุกข์มากและพระเจ้าได้ประทานโมเสสให้อยู่ท่ามกลางพวกเขานะครับแต่เมื่อโมเสสมาในวิธีการของพระเจ้าแต่โมเสสยังไม่ได้ถึงเวลาของพระเจ้าโมเสสได้สำแดงตัวว่าตัวเองนั้นสามารถช่วยคนเหล่านั้นได้คนเหล่านั้นเป็นยังไงครับเมื่อโมเสสช่วยแล้วพอวันต่อมาโมเสสก็ไปเตือนพี่น้องที่กำลังทะเลาะกันคนเหล่านั้นก็ปฏิเสธโมเสสและบอกว่าใครตั้งเจ้าเป็นผู้ครอบครองเรื่องราวนี้เองทำให้โมเสสนั้นต้องหนีออกไปอยู่แผ่นดินมีเดียนพวกเขาปฏิเสธความตั้งใจดีของโมเสสอันที่สองครับเขาปฏิเสธตอนที่โมเสสนั้นมีสิทธิอำนาจตอนแรกโมเสสไม่มีสิทธิอำนาจอะไรแต่ตอนที่สองนั้นโมเสสมีสิทธิอำนาจมากตอนนี้ท่านได้นำพวกเขาออกจากอียิปต์แต่พวกเขาก็ปฏิเสธอีกครับปฏิเสธยังไงครับพระคัมภีร์บอกว่าปฏิเสธเขาบอกว่าปฏิเสธโมเสสทั้งที่โมเสสนั้นทำอัศจรรย์ต่างๆในอียิปต์แล้วก็ที่ทะเลแดงแล้วก็ในถิ่นทุรกันดารตลอดเวลาพวกเขายังปฏิเสธบอกว่าอยากจะกลับไปอียิปต์ในข้อที่สามสิบเก้าจะสังเกตว่าโมเสสถูกปฏิเสธเช่นเดียวกันครับท่านสเตเฟนกำลังบอกทุกคนบอกว่าแม้โมเสสทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่พระเจ้าเป็นผู้ทรงนำพาแต่อิสราเอลชนชาติของพระองค์ก็ปฏิเสธสิ่งที่โมเสสทำและอยากจะกลับไปยังแผ่นดินอียิปต์ดังนั้นเองท่านได้ยกเรื่องนี้ขึ้นมาเพื่อจะชี้ให้เห็นว่าอิสราเอลไม่ได้เปลี่ยนแปลงเลยพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ทรงเป็นที่ยอมรับของประชาชนพระเยซูคริสต์เจ้าทรงทำอัศจรรย์มากมายหลายประการและพระเยซูคริสต์เจ้าทรงสำแดงตัวเองว่าพระองค์มาจากพระเจ้าแต่คนเหล่านี้ก็ปฏิเสธพระเยซูคริสต์ไม่ใช่เพียงปฏิเสธเท่านั้นผลักไสโมเสสพวกเขาเหล่านั้นผลักไสพระเยซูคริสต์เจ้าจับพระองค์ตรึงบนไม้กางเขนท่านสเตเฟนกำลังเตือนพวกยิวว่า การที่พวกเขาปฏิเสธโมเสสถึงสองครั้งเกิดขึ้นมาจากความต้องการตัวเองทั้งสิ้นต้องการอันแรกไม่ต้องการให้โมเสสครอบครองต้องอันที่สองคือต้องการจะกลับไปอียิปต์เพราะเจอความทุกข์ลำบากดังนั้นเอง เมื่อไหร่ก็ตามที่เราปฏิเสธส่วนใหญ่เกิดขึ้นจากตัวเราเองทั้งสิ้นดังนั้นเองวันนี้เราขอพระเจ้าครับที่เราจะไม่เอาอะไรเป็นเป็นเป็นที่หนึ่งในตัวของเราโดยพึ่งตัวเองตลอดเวลาเอาพระเจ้าเท่านั้นครับมาเป็นที่หนึ่งในชีวิตของเราไม่งั้นเราจะปฏิเสธสิ่งที่ไม่ควรปฏิเสธโมเสสถูกปฏิเสธถึงสองครั้งเนื่องจากอิสราเอลเอาแต่ใจตัวเองวันนี้พระเจ้ากำลังเตือนเราเช่นเดียวกันครับระวังการตามใจตัวเองจะปฏิเสธสิ่งที่ไม่ควรปฏิเสธและเราจะเจ็บปวดกับสิ่งที่เกิดขึ้นขอพระเจ้าเมตตาครับ